มือที่จับ <coughs> ว่าอะไรก็น่าจะเป็นห้าอยู่แล้วเนาะ มือที่จับแล้วก็กล่องยาก็เป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็มีกล่องกลมๆ
ครับ
กล่องสำลีกลมๆด้วยนี่แหละจุดเด่นเขา
แม่นแล้ว
นะครับ ก็อยากเขียนไปเลยครับถูกไม่ถูกก็ไม่ว่ากันละเพราะว่า เอาตัวไหนเป็นเมนเนาะ
เอาเลขอะไรเป็นเมนเนาะวันนี้
เอาศูนย์ผ่ากลางปะ
อืม
เล่นแปลกๆเนาะ
<laughs> อยากจะรู้ อยากจะรู้
อืม
อ่า อยากจะรู้ อยากจะรู้ อ่า ชมไปพร้อมๆกันเลยครับ เราไม่มีหมกเม็ด เราไม่มีเล่นตัว เราลุงป๋องตามธรรมชาติอยู่แล้ว
ดูลุงเขียนเอาเขียนเอา
ตามธรรมชาติสบายสบายสไตล์ลุงแน่นอน
ปึ๊บจบ
แล้วก็แปลไปตามนี้เลยเนาะ
ตามเนื้อเลยเนาะลุงเนาะไม่ฝืน
ถ้าถูกไม่ถูกก็ช่างเราไม่ฝืนไปตามรูป
ไม่ฝืนไม่หือไม่อือ
แล้วก็จะมาไล่ที่มานี่
ครับ ปึ๊บ ป๊าบ เห็นไหมครับลุงเห็นไหม ชัดไหม
ครับ
ชัดไหม ตรงไหม โอเค
ครับก็ศูนย์นี่ก็น่าจะ กระปุก กระปุกกลมๆของไอ้ แอลกอฮอล์เนาะ แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
ที่ใส่สำลีอ่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีการเจาะเจาะก็น่าว่าเป็นเจ็ดอยู่แล้วจับไม่ว่าจะจับก็เจ็ด
ครับ
เจ็ดน่าจะเป็นเจ็ดสองก็คนสองฝั่งละสองคน
ครับ
ที่คนทั้งหมดมีห้าคน
คนห้าคน
อ่า
อืม
แล้วก็ จะมีผู้ชายสามคน
ผู้ชายสามคน
แล้วจะมีกล่องยาก็น่าจะเป็นสี่กระโต๊ะ
สี่ เอาแบบตื้นๆเลย
ก็แบบตื้นเลยนะเนี่ยตื้นมากเลย
ตื้นมาก
ง่ายๆเลย
แบบตื้นเลยนะ
นี่มันเหมือนสลับเหมือนงวดนั้นเลยห้าศูนย์เจ็ดทำไมมาตรงอย่างนี้
นะครับแต่ไม่รู้เขาจะออกโซนยังไงตัวตัวตัวแดงยังไม่มานะ ตัวแดงยังไม่ว่านะ <laughs> แต่ว่าเขียนไปก่อน
แล้วแต่ลุง ครับ
นะครับเขียนไปก่อนนะครับก็ดูนะครับ
นี่
นะครับ
เอา
ครับก็อสมเนาะ มันก็เป็นความเป็นไปได้เยอะ แต่ว่าวันอสมวันที่ยี่สิบใช่ไหม
ครับ
อ่า
เออมีพ่วงมีเกี่ยวมี ทุกอย่างมันน่าจะเกี่ยวข้องอยู่ คืองวดนี้ชั่วโมงนี้เจ็ดน่าจะหลุดมาอีกหรือเปล่าไม่แน่นะ
ครับ
ก็มาเจ็ดสองห้าเจ็ดศูนย์แล้วก็มาเว้นหกมาแทรกแล้วก็มาเจ็ดสองงวดแล้วน่าจะแถมอีกงวดหรือเปล่า
ครับ
เรามาลุ้นถ้างวดนี้แถมก็ถือว่าเต็มเต็มอยู่นะ แต่เขาว่าโจทย์เขาคืออะไรนะ
ครับ
ดูเขาว่าถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะ ถ้า
หมาหอนเลยอ่ะ
ก็นั่งคิดอยู่ว่าเราจะแปลยังไงถ้าไม่แปลก็ เอฟ ซี ก็นอนไม่หลับอ่ะ
นอนไม่หลับ
ก็เลยต้องแปลแปลไปก่อนเดี๋ยวค่อยแต้มสีที่หลัง
ครับ ครับ
แปลไปก่อน
แปลไปก่อนเพื่อให้รู้แนวทางเดี๋ยวจะมาแต้มสีทีหลัง
เดี๋ยวแต้มสีที่หลังเนาะ
ครับ เกริ่นเขาเรียกว่าเกริ่นแล้วกันนะลุงเนาะ
เกินเนาะเกินไปก่อนนะครับ
อันนี้คือเกริ่นนะ เกริ่นไปก่อนนะ
เนี่ยบางบางคนเริ่มเริ่มชอบตัวเลขแล้วนะ
เออ แฟนวันแท้รอรอรอ
พ่วงเจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์ก็ใช่ใช่อีกตัวหนึ่งนะ
สไตล์เบิ้ลบ่ลุง
เออถ้ามีเบิ้ลเนี่ยจะมีศูนย์ศูนย์อีกตัวหนึ่ง
ครับ
เบื้องต้นสองสองคือตามรูปภาพอ่ะฝั่งเราสองคนนะ
ง่ายๆเลย
ง่ายๆ
แล้วคนที่ขั้นเนี่ยเขามีอะไร
คนขั้นนี้อาจจะไปเกี่ยวสมมติว่าถ้าออกบนออกล่างมันจะแยกแยกกันนะ
ครับ
เราต้องเกี่ยวว่าอะไรสักอย่างเราต้องต้องไปจับจุดก่อนก็คืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกอะ
ครับ
คำว่าจับนี่ทีไรชอบออกเจ็ดมาพ่วง
ครับ
ก็เลยทิ้งเจ็ดไม่ได้ ประเด็นคนป่วยถามว่ามาไหมมีเปอร์เซ็นต์มาไหมมีนะครับถือว่าเป็นทดแทนไป
เหมือนจับต้นกล้าต้นอะไรอย่างเงี้ยนะลุงเนาะ
สมมติว่าเราซื้อห้าสามก็ซื้อห้าแปดไปด้วยอยู่แบบนี้ก็ได้
ครับ
ถือว่าได้นะเพราะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเพราะว่า ไฮไลท์สำคัญเราจะอยู่ที่บันได
ถูกครับ
ถ้าเจอที่รวมองค์รวมก็ถือว่าใช้ได้เลย ผมก็พยายามหาอยู่ยังไม่เจอเนี่ย เวลาหาเจอแล้วคนก็ไม่ซื้อด้วยเนี่ย มัวจะไปเชื่อถึงเลขดับ
เอาว่ากันไป
นี่แหละ
นะท่านผู้ชมนะ
ลุงก็บอกตรงเนาะ
ก็บอกว่า เจ็ดห้ามา
หาเจอไม่มีคนซื้อด้วย
อีกเก้าสิบเก้าตัวนั่นคือเลขดับก็ไม่เชื่อบนอย่างเดียวก็บอกไม่เชื่อ
อ๋อลุงก็
ครับ
ยังไปซื้อแต่ล่างก็ไม่รู้จะพูดไงล่ะ
พูดตรง
อ่ะ
ก็นี่อยู่ประมาณนี้แหละแปลไปตามตรง เพราะว่าแปลตามตรงมันจะเป็นผลดีคือมีโอกาสสูง
ครับ
ดีกว่าไปบิดออกอะ แต่อาจจะพลาดนิดหน่อยคือผู้คนป่วยผมจะจะมอง
ถ้ามัน
คนป่วยจะมีคนป่วยอยู่คนหนึ่งถ้าเป็นแปดมาก็ถือว่า ต้องเป็นเสริมเอาเองนะอันนี้ พูด ความหมายให้เข้าใจอยู่ประมาณนะ
มันฝืนไม่ได้เนาะลุงก็ต้องตามธรรมชาติเนาะ
ครับอยู่ประมาณนั้นฝันว่าน้ำท่วมบ้านตีเป็น
เลยนะ
เพราะว่ามันน่าจะปราบเซียนอะไรสักอย่างอยู่
แต่ยังไม่มีตัวแดงตัวเด่นนะ
คือถ้า ตามตามที่คิดไว้ก็อีกโซนหนึ่งอยู่
ครับ
ก็อยู่ในนี้แหละแต่ว่าอาจจะเป็นมุกมุกเปลี่ยนนิดหน่อย
นี่ลุงบอกมีมุกเปลี่ยนนิดนึง
เท่านั้นเลย แต่ถ้าเกิดแบบมาแบบธรรมชาติไปอีกแบบหนึ่งเราก็ต้องมาวางแผนว่าคืออะไรแบบนี้
ครับ
ต้องแก้โจทย์อีกอะ
ก็เป็นที่น่าสนใจ
เกินวันได้
แปลไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยนะลุงนะ
มันไม่รู้ตัวเลขเหมือนใครผมไม่รู้นะแต่ผม คือจับของผมมาแปลไปตามรูปอะ
แล้วลุงยืนยันได้ว่าลุงไม่ได้ก๊อปใครแน่นอน
โอ้เลขหกตัวจะไปก๊อปใครเนาะคือเรา
<laughs> เอาเยอะกว่าเพื่อน
คือเราออกจากนี้เลย
เอาตามนี่เลย
ตามรูปเลย
ตามความรู้สึก
ถ้าว่าศูนย์ก็อยู่กับกระปุกยาละ
ครับ
กล่องยาก็กล่องสี่เหลี่ยมเอา
ครับ
คนทั้งหมดมีห้าคนถ้ามือจับก็ห้าอยู่แล้ว
ครับ
การจับคือเจ็ดเจาะคือเจ็ด
ครับ
สองคือฝั่งละสองนะก็อยู่ประมาณนี้
ครับ
น่าจะโอเคนะ
อ่ะเอาแบบนี้
นอกนั้นใครจะแปลยังไงค่อยว่ากันอีก
ครับ ไม่มีกักหรอก
เจ็ดศูนย์นะทะเบียนรถผมนะสามหกเจ็ดศูนย์ผมก็ไม่เชื่อว่าออกหรอก
อยู่ดีๆมาแบบนี้อีกละ
ทีนี้ นี่รถน้องไทม์ไทย
รถหลานรถหลาน
<laughs> รถหลานรถหลาน
รถหลาน
น้องถามไทย
นะครับก็เดี๋ยวจะไปรับแล้วจะก็บังเอิญไม่รู้ไปยังไงทะเบียนมาใกล้กัน เป็นเรื่องแปลกๆนะ ก็ให้ดูก่อน คือไม่ชอบก็ไม่รู้แต่ว่าส่วนตัวต้องจัด <laughs> อันนี้คือเลขที่มันเหนือธรรมชาติเรายังไม่ได้คำนวณหรอกนะ ยังไม่ <laughs> ยังไม่ได้คำนวณนะ
มาแบบ
เลขเหนือธรรมชาติ
นี่คือเหนือธรรมชาตินะครับ อันนี้รถผม
มีรถหลาน
อันนี้รถหลานน้องทำไทยจ้ะ
เหมือนรถแอดเลยนะ ผิดแค่
นะครับ
เออ
ต่างกันแค่แต้มเดียว
โอ้มี รถแอดก็
แปด
ศูนย์หกแปดศูนย์หกโอเคอยู่ใกล้ๆกัน
เออ
โอ้ถ้าออกตัวนี้พระเจ้าจอร์จแล้วนะ
เนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะ
โอ้ยสวยเนาะ
มันจะออกอะไร
นะครับ
เออ
นี่ให้ดูเฉยๆนะทะเบียนรถนะจ๊ะ
อืม
เขาทวงมา
ก็แปลกๆไหมรถสองคันทะเบียนคล้ายๆกันนะ
มันคือคือคือกันแท้พ่อ เอาทะเบียนคือคือกันพ่อ
ครับ
ทะเบียนเหมือนกันมากแล้วเป็นการบังเอิญหรือเปล่าหรือจะ ผมไม่เชื่อว่าจะออกนะแต่ว่าจะจัด
จะจัด ไม่เชื่อว่าจะออกแต่จะจัด
ไม่เชื่อว่าจะออกแต่ผมจะจัดหนัก
เอา
อืม
เอาเอาเสียงหรือยังลุง
ยังเดี๋ยวจะจัดหนัก
เสียงดูมือหน่อย เสียงเสียงแต่หมด
แต่ต้องจัดหนักอยู่แล้ว
โน่ไปสาม
ถามว่าเขาจะพ่วงตรงนี้ได้หรือไม่
สามตัวหน้ารถแอดเลยเลย
ได้นะได้นะ
อืม
ในแปรในแปลปกเรานึกรู้สึกจะโอเคแล้วนะ
ครับ
ที่ว่าเราจะแต้มแดงตัวไหนแค่นั้นล่ะขอขอขอเวลาสักนิดก่อน
ยังไม่แต้ม
จะยังไม่แต้มนะ
วางไปก่อน
ฝันได้พระหลายองค์ก็น่าจะมีหกนะ ผมชอบเจ็ด กับแปดจ้ะ
อืม
อ๋อ ฝันเห็นลง
ผมผมอยากจะจะมอบโชคให้กับท่านผู้ชมเนาะ
ลุงป๋องอายุเท่าไหร่
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดจ้า
เออ
ไม่งั้นก็เลขเราเข้าอีก มีสองกรณี
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะมอบโชคให้ท่านผู้ชมแล้วกัน ฉลองวันเกิดเนาะ
อ๋อวันที่ยี่สิบสี่กันยาเป็นวันมหิดลก็สองสามสองสี่ก็จัดไป
ครับ ครับ แต่ผมเกิดวันที่ยี่สิบสามนะ
ถ้าออกสองสามสองสี่ก็ถือว่าง่าย
อ่า แอดเกิดวันที่ยี่สิบสามเนอะหลายคนก็ถาม
แล้วแล้วแล้วอยู่ดีๆ
นะ
อ๋อมีคนเอาสร้อยคอมาให้หนักสี่บาทก็ศูนย์สี่แหละจ้าเบื้องต้น
เขาก็ให้มันหยุด
อืม ใช่ไหมลุง
อ๋ออะไรดังเขาเนี่ย
มีเลขดังแล้วบ่ ลุงปล่อยทีหลังเขามันมีเลขดังบ่ลุง
ฝันว่าตำรวจมาจับปล่อยหลังเขาว่ามันจะไปดังอะไรขนาดนั้น
อุ้ย ตำรวจมาจับฝันว่าตำรวจ
อืม
ผมยังไม่แต้ม
จับ
ตำรวจมาจับก็น่าจะถูกไม่งั้นก็มีเจ็ด
ครับ ลุงบอกว่าไม่ชอบก็จะจัด
<laughs> ไม่ชอบก็ใช่
ประมาณเนี้ยเอองงๆนะเดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะจัดอยู่
ต้องลองดูว่ามันตัวไหน ต้องรอติดตามนะ
ผมจัดหนักอยู่แล้วล่ะ
อ่า
ถูกไม่ถูกก็จัด
ครับผม
เพราะเป็นความชอบอยู่แล้วก็เอาคนป่วยไปใส่อีกมันก็จะได้แปดตัวมันก็เยอะละ
ป่วยคือแปด
ถ้าใครจะเอาไปใส่ก็เยอะแล้วล่ะ
มีคนป่วยด้วยเหรอลุง
ก็ถือว่าคนที่มาตรวจเป็นความดันเบาหวานก็น่าจะคนป่วย
เอ้า ที่นั่ง ที่นั่งตรงนี้บ่
<laughs> เขาก็เจาะเลือดอะ
วังสามหมอบอกว่าวังสามหมอ
วัดน้ำตาลในเส้นเลือดอะ
อ๋อ จะมีจุดที่น่าสนใจคือคนที่มารักษาให้คุณหมอตรวจ
ทำไมทำไมผมไม่แปลเพราะว่าหนึ่ง
อ่า
หนึ่งเพราะมันมีการจับกับคนป่วยนี่แหละชิงดำกันระหว่างเจ็ดกับแปดละ
แสดงว่ามีผู้ช่วยคุณหมอเด่นนี่
อ่า แกนั่งคิดว่าคืออะไรทีนี้คือเราแปลไปตามตรงก่อนดีกว่าแล้วเราก็ไปแจงกับบันไดหรืออะไรอยู่ประมาณนี้มันจะชัดเจนมากกว่านี้
ครับ เอาตรงๆไปเลย
เดี๋ยวค่อยว่ากันจะเกี่ยวกับเรื่องบันไดใช้เวลาสักนิด
ครับ แต่ปกลอตเตอรี่ลุงทำไมตรงกับเลขทะเบียนรถหลานนะ
อ๋อคืออืมมันมีใบเดียวแค่นั้นเลย
<laughs> ขอดูอีกครั้งหนึ่ง
มีทะเบียนรถหลานนะ
บังเอิญ นี่เขาเรียกบังเอิญหรือบังออนเนาะ
ทะเบียนรถหลานจ้ะ
บ่อืม บังเอิญหรือบังออนเนาะ <laughs> ลุงไม่ชอบนะ แต่ลุงว่าจะ
จัดอยู่แต่ไม่ชอบแต่จะจัดอยู่
เอาตามนี้แหละครับท่านผู้ชม